โอ้ขอบคุณมากนะครับที่ชวนผมมาวิ่งวันนี้สนุกมากครับปลายทางเนี่ยนำเงินช่วยน้องๆในก้าวเพื่อน้องปีที่5นะครับขอบคุณมากจริงๆ
นอกจากได้สุขภาพแล้วก็ยังมีส่วนช่วยน้องๆด้วย
น้องๆจะได้สิ่งที่พวกเราตั้งใจให้ครับ ผมเข้าใจดีครับ การไม่มีโอกาสการขาดโอกาสมันเป็นยังไงครับ
ดีใจที่ได้มีโอกาสมาวิ่งกับทางร้านขายยากรุงเทพแล้วก็วิ่งกับพี่ตูนด้วย พอเราได้รู้โครงการว่าวิ่งให้กับเด็กๆเนี่ยต้องขออนุโมทนากับทีมทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่หลายๆคนได้มาออกกำลังกายแล้วก็ยังได้บุญด้วยอย่างเงี้ยผมก็ดีใจด้วยที่ได้มาเจอพี่ๆไอดอลของผม
ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานวิ่งให้โอกาสปีที่ 3 ที่จัดโดยร้านยากรุงเทพภายใต้แนวคิด เปลี่ยนก้าววิ่งให้เป็นห้องเรียน เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กไทยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีอนาคตที่สดใสขึ้น ซึ่งรายได้จากค่าสมัครทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปมอบให้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.ผ่านมูลนิธิก้าวคนละก้าวโดยมีดร.ไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.และตูน อธิวราคงมาลัยเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้งานวิ่งให้โอกาส 2025 ไม่ใช่แค่งานวิ่งธรรมดา แต่ผู้เข้าร่วมยังได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตให้กับเด็กไทย ที่สำคัญในปีนี้มีเหล่าดารานักร้องมาร่วมวิ่งหลายคน ไม่ว่าจะเป็นตูน อธิวรา โตโน่ภาคิน อ้ำอธิชาติ แพทพาวเวอร์แพท ครูเต้ยอภิวัฒน์ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยพลังแห่งความสามัคคี ความอบอุ่นและแรงบันดาลใจจากนักวิ่ง ผู้มีหัวใจเพื่อสังคมที่มารวมตัวกัน ณ บางกอกเวิลด์สวนสยามอย่างมากมายเลยทีเดียว
ครับก็จริงๆเหมือนอย่างทุกปีอะครับว่าวัตถุประสงค์เราอยากจะส่งเสริมให้คนออกกำลังกายรักสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราพบว่าคนป่วยเป็นโรคNCD อะครับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยลดปัญหาด้านนี้มากขึ้นนะครับทีนี้วัตถุประสงค์ ที่2ที่ต่อจากนั้นก็คือการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับเราไม่ได้หวังรายได้จากการกิจกรรมเพื่อใช้ในประโยชน์ของเราเองนะครับเราก็จึงมองว่าเราจัดเป็นงานวิ่งให้โอกาสแล้วนำเงินค่าสมัครที่ได้เนี่ยครับไปมอบให้กับหน่วยงานต่างๆที่ต้องการโอกาสซึ่งปีนี้ก็มอบให้กับมูลนิธิ9กับกองทุนกสศนะครับเพื่อนำไปช่วยน้องที่ด้อยโอกาสที่ขาดทุนการศึกษาด้านการศึกษานะครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับที่ชวนผมมาวิ่งวันนี้สนุกมากครับ 4K แล้วก็มี 14K แล้วก็ 24 ก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะลงระยะไหนดีครับ 4K ก็แล้วก็ซ้อมกันอยู่แล้วแต่ 14K ก็ดูมากไปนิดนึง 24K ก็ดูเป็นไปไม่ได้สำหรับผมตอนนี้ <laughs> เมื่อคืนเพิ่งลงจากคอนเสิร์ตมาแต่ว่าสรุปแล้วคือได้มาร่วม 4K 4 กิโลเมตรนะครับได้วิ่งท่ามกลางนักวิ่งที่ตื่นเช้ามาหน้าตาแจ่มใสมีแล้วก็มาร่วมงานดีๆของร้านยากรุงเทพในวันนี้ก็แค่ 4K แต่เป็น 4K ที่มีความสุขแล้วก็ประทับใจมากแล้วก็ขอบคุณร้านยากรุงเทพนะแล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆคนพี่ๆดารานักร้องที่มาร่วมอีเวนต์นี้เพื่อที่จะปลายทางเนี่ยนำเงินไปช่วยน้องๆในก้าวเพื่อน้องปีที่ 5 ร่วมที่เราทำร่วมกับกสศนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ตอนเช้าพวกเราได้มาออกกำลังกายนะครับ ได้ก้าวไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้น แต่ในระบบการศึกษาไทยมีน้องจำนวนมากนะครับ ที่ตอนนี้ใกล้จะปิดเทอม มีอีกจำนวนมากปกติแล้วเด็กยากจนประมาณ1ใน5คนจะไม่ได้ไปต่อในปีการศึกษาต่อไป ช่วงปิดเทอมเป็นช่วงที่สำคัญมากจริงๆสำหรับน้องหลาย ๆ คน ในวันนี้ด้วยเงินที่ได้มาจากการวิ่งครั้งนี้เราจะช่วยเด็กได้ประมาณ 5 คนนะครับที่สามารถที่จะ จบม.3 แล้วได้ไปเรียนต่อม.ปลายหรือปวช ในอนาคตเขาอาจจะไปเรียนเป็นเภสัชมาทำงานร้านยากรุงเทพ
ขอบคุณครับ
หรือไปเป็นแพทย์ที่จะดูแลสุขภาพของพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกๆก้าวของทุกคนมีความหมายมากๆกับตัวเด็กต่อพวกเราทุกคนในฐานะเรื่องสุขภาพของเราเองแล้วก็ต่อประเทศไทยด้วยครับ
ทางแพทอะค่ะ มาร่วมทุกปีเลยตั้งแต่ปีแรกจนถึงปี
ครับ ครับปีที่ 3 แล้วนะฮะสำหรับทางร้านยากรุงเทพที่ผมมาร่วม นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางร้านยากรุงเทพนะครับผมที่เชิญผมมาร่วมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับนอกจากได้สุขภาพแล้วก็ยังมีส่วนช่วยน้องๆด้วยเพราะว่าเรื่องการศึกษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะครับต่อรากฐานนะครับของชีวิตน้องๆด้วยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขามีการศึกษานะครับก็มีโอกาสที่จะมีการงานที่ดีได้นะครับเพราะเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าเยาวชนขาดการศึกษาเนี่ยมันมีผลพวงส่งต่อไปถึงเรื่องของปัญหาสังคมได้เช่นปัญหาอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นอาชญากรรมที่เกิดจากเด็กวัยรุ่นเยอะมากขึ้นนะตามหน้าข่าวเนี่ยการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เขาได้ใช้เวลาได้ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นใช้พลังวัยรุ่นไปในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทางร้านยากรุงเทพมากๆเลยครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณแพทด้วยครับครับ
โตโน่คะพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมสร้างโอกาสให้น้องๆทางการศึกษา
ก็ชื่นใจครับผมว่าทุกๆครั้งที่ได้ออกกำลังกายมันมีความสุขครับแล้วยิ่งแบบ ทุกๆคนมารวมกันครับด้วยเจตนาที่ดีครับ เราจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นที่ที่น่าอยู่ เป็นสังคมที่เราอยากให้เกิดขึ้น ครับก็ดีใจดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆครับดีใจคิดถึงด้วยครับ ก็มีความสุขครับหวังว่า น้องๆจะได้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจให้ครับ ผมเข้าใจดีครับการไม่มีโอกาสการขาดโอกาสมันเป็นยังไงครับก็ดีใจด้วยแล้วก็หวังว่าร้านยากรุงเทพหวังว่าพี่ๆพี่ก้าวพี่ตูนพี่ก้าวคนละก้าวทุกๆคนนะครับมูลนิธิต่างๆจะช่วยทำสิ่งนี้ต่อไปให้มันยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาวิ่งกับทางร้านขายยากรุงเทพแล้วก็วิ่งกับพี่ตูนด้วย ดีใจที่พี่ตูนเลือก 4 กิโลนะครับถ้าพี่ตูนเลือก 14 หรือ 24 เราคงต้องวิ่งตามพี่ตูนด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอเราได้รู้โครงการว่าวิ่งให้กับเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ทางดรได้บอกนะครับเด็กๆหลายคนเนี่ยลุ้นเทอมต่อเทอมมากๆ แล้วก็การศึกษาสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือการวิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนมาวิ่งเนี่ยเราจะมีพลังงานต่อกันมากันได้ทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นปีที่ 3 กับทางร้านยากรุงเทพเราก็ขอยินดีแล้วก็ขออนุโมทนากับทีมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
เต้ยคะในฐานะที่เป็นครูด้วยรบกวนฟังหน่อย
เชิญครับ
ครับ ผมคิดว่าการศึกษา ครับผมการศึกษานะมันสำคัญนะครับซึ่งมีเด็กอีกหลายคนที่ยังขาดโอกาสตรงนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่หลายๆคนได้มาออกกำลังกายแล้วก็ยังได้บุญด้วยอย่างเงี้ยครับก็ดีใจกับทุกคนนะครับแล้วก็ผมก็ดีใจด้วยที่ได้มาเจอพี่ๆไอดอลของผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ครับ
ก็สุดท้ายผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันมาทำบุญกันในวันนี้ พวกเราร้านยากรุงเทพเนี่ยเราไม่ใช่นายทุนไม่ได้มีเงินมากมายนะครับในการมาจัดเราได้ เงินทุนจากสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับก็ขอให้สนับสนุนเราต่อไปถ้าสปอนเซอร์สนับสนุนเราก็จะจัดได้อีกนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ